หลังบวกเลย หลังบวก32แค่นี้ แต่เลขที่พระเจ้ามาขึ้นนี่มันเป็น 517 417 417แมน
325
แมน แต่เลขอาจารย์มากนี่749กับ ที่ได้เป็นพอมันขึ้นนี่ได้มันได้32 ก็เลยสับสน
เลขที่อาจารย์มัก 749
สับสนเลข ที่เขาฟัง
ที่แน่ๆเลขอาจารย์ฟันก็คือ947
ที่ฝันอีหลีนี่ที่ฝันอีหลีนี่ ฝันว่าเขาเจ้ามาจัดจุดธูปจุดเทียนนี่เต็มเหมือน
ครับผม
มาถวายนี่แหละในผ้าแบบนี้แหละมีเนื้อมีหยังเต็ม
ครับ
วันนี้ก็เลยอยู่ยาก็เลยว่ากูใส่มึงว่าสั่นพาแค่นี้แหละ
ครับผม
มันก็ไหลมามีเลขเก้าเลขสี่เลขเจ็ด
ครับผม
ไหลออกมา คือเลขที่ฝันครับที่ฝันเห็น แต่เลขทั้งอื่นที่เจ้าให้มากก็คือนี่แหละที่517กับ417เลขล่าง79
ล่าง
จับลองมึง น้ำเขา
ล่างก็คือ7
มันหลายตัวบาทเนาะมันสับสน
ครับผมล่างก็คือ79ตัวเดียว
79ตัวเดียว
มันก็ตรงกับเลขอาจารย์ฝันด้วยครับนี่
เออ
เนาะตัดเอาจังซี่ไหม947แม่นบ่ล่ะ
เห็นว่า 749
ครับผม
เห็น 749
อืม
ว่าห้องออกมาห้องออกมาจากห้องจากตัวนั่นแหละมา กูให้มึงกูให้มึงว่าสั่น
เลขอาจารย์ฝัน 749 ป่ะ
ครับผม
แล้วก็เลขก็ไหลออกมาเลยเลขเก้าเลขสี่เลขเจ็ด
อืม
แดงจึงคืง
แลน ครับผมแลนเลือดๆออกมาสิครับ
แลนออกมานี่คือแลนอยู่นี่แหละอยู่ทางเต้นนี่แหละ
ครับผม
ที่เจ้าของนั่งอยู่นี่ พระเจ้าจุดธูปจุดเทียนกัน พระเจ้าคือเส้นไหวยังกับโบลูแต่ว่า
ครับ
นี่คือตัวเลขวัดกุดแห่นะค็รับ
หลายของเต ม หลาย
เลขพระอาจารย์ฝันก็749
ที่โตที่ฝันเห็นแต่ไป
ครับผม
ล่าง 79ไอ้517นี่
คือลองเบิ้ง
คนให้มาเหรอครับหรือว่า
เพิ่นไปขอ
อ๋อ
เพิ่นไปขอมาที่ครับ เพิ่นไปขอพุ่มห้องไหนบุ
ครับ517กับ417
ครับผม
แต่เลขพระอาจารย์ก็749นี่ครับ
ครับผมที่เพิ่น
947 749เนาะ
ฝัน
ครับเพิ่นฝันเนาะ
ลาง 79
ล่าง79อันนี้ก็วัดกุดแห่นะครับ